อยากได้เบอร์อะไรกัน
3 ค่ะ เบอร์ 3
เหรออยากได้เบอร์3กัน
9 ครับ
พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเห็นคุณธนาธรมาเองเลยเราหมายมั่นปั้นมือยังไงบ้างครับ
66 นะครับก็เป็นวันแรกของการ รับสมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งของเชียงใหม่นะครับซึ่งเราเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่7พุ่นนะครับถึงวันที่7 นะครับ
แน่นอนครับ วันนี้พรรคก้าวไกลพร้อมจังหวัดเชียงใหม่ทั้ง 10 เขต พวกเราส่งลงเต็ม 10 เขต 10 คน
3 ถึง 7 เมษายน
มาประกาศว่าพรรคก้าวไกลพร้อมที่จะ
8:30 น. ถึง 16 นาฬิกา 30 น.
รับใช้เชียงใหม่พร้อมที่จะดูแล
นะครับ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาอบ
คนเชียงใหม่ครับ
ครับอย่างเขตหนึ่งเนี่ยปีที่แล้วเราคาดเป้าหมายไปเพียง700 กว่าคะแนนปี
จ.เชียงใหม่นะครับ ทางหลังของ ศูนย์ราชการนะครับหรือว่าสถาน
นิดเดียวเอง
นี้เรา
ที่ของการจัดงาน
ตั้งเป้ายังไงครับ
แน่นอน
ลูกหนัง
เขตหนึ่ง
แน่นอนไม่ใช่แค่เขตหนึ่งเขตเดียวเชียงใหม่เรามั่นใจทุกเขตเลยครับผู้สมัครของเราวันนี้
ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหัน บรรยากาศของพี่น้องกองเชียร์แต่ละพรรคการเมืองมากันแล้วนะครับ
แข่งขันขยันทำงานพบปะประชาชนสร้างความเชื่อมั่น
มากันแล้วนะครับ โอ้บรรยากาศดีขนาดเลยนะครับเมื่อท่านมาถึงแล้วนะครับรบกวนท่านมาลงทะเบียนเนอะนะครับขึ้นบันไดมาอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ
สร้างความไว้วางใจให้กับประชาชน ดังนั้นเลือกตั้งรอบนี้ผมเชื่อว่า เราจะได้รับ ความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่
ฝั่งซ้ายมือจะเป็น จุดลงทะเบียนนะครับของท่านผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ไม่น้อยกว่าอนาคตใหม่ 62 เลยครับ
ทั้ง 10 เขตทั้ง
ครับเห็นคุณธนาธรมาตามปัญหาเรื่องฝุ่นควันหลายครั้งนี่คือปัญหาที่คนเชียงใหม่เรียกร้อง
10 เขตเลือกตั้งเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือจะเป็นจุด ตรวจสอบเอกสารเบื้องต้นนะครับ
อย่างมากที่สุดณตอนนี้ทางนโยบายของพรรคเรา
ขึ้นบันไดมาขวามือท่านจะเป็น
จริงๆก็มีหลายตัวนะครับแต่ผมคิดว่าหนึ่งในตัวที่สำคัญมากที่สุดก็คือการที่รัฐจะต้องเคร่งครัด
จุด ตรวจสอบเอกสารเบื้องต้น นะครับ เป็นเบื้องต้นเนอะนะครับถ้ามันขาดตกบกพร่องทีมงานก็จะแจ้งให้ทราบ
กับ ผู้ผลิต อาหารสัตว์
แต่ถ้าเข้าไปข้างในแล้วนะครับเมื่อท่านไปยื่นเนี่ย
ที่นำเข้าข้าวโพด จากประเทศเพื่อนบ้าน
พอไปยื่นปุ๊บแล้วมันก็ถูกต้องเนี่ยนะครับโอ้มัน
ซึ่ง ต้องบังคับให้ผู้ผลิตอาหารสัตว์
จะลำบากหน่อยนะครับ
นะครับ
เมื่อถ้าถึงขั้นตอนที่ว่า
ไม่ ซื้อข้าวโพด
เมื่อผู้สมัคร
ที่มาจากไร่ที่มีการเผา
มาครบกันแล้วนะครับ
นะครับ การผลักภาระให้ประชาชนของบริษัทเอกชน
ก่อน 8 โมงครึ่งนี่นะครับผอ. เขตก็จะฮ้องนะครับท่านผู้สมัครแต่ละท่านเนี่ย
ซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่ ไม่เป็นธรรม
ไปอู้กันว่า
คนที่รับ
อยากจะได้ดีจะเอาตามลำดับที่มากัน
ผลกระทบ ก็คือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
นะครับหรือว่าจะ
คนที่
จับสลากกันนี่นะครับเนาะถึงขั้นตกลงกันก็ได้นะฮะ
มีโรคทางเดินหายใจ นะครับ แต่กำไรกลับไปอยู่กับบริษัทผู้ผลิตอาหารสัตว์
ท่านผอ. กกต. ก็จะ มีมาตรการนะครับให้เกิดความเท่าเทียมและยุติธรรมก็คือ
ดังนั้นต้องเคร่งครัดครับบริษัทผู้ผลิตอาหารสัตว์ทั้ง supply chain
จับสลากเลยนะครับ ถ้าท่านจับสลากเสร็จแล้วนี่นะครับเนาะนะครับ
ตลอด ห่วงโซ่อุปทานต้องไม่มีการใช้
แล้วไปส่งเอกสาร ประคบนี่ลำบากนะหมายเลขท่านที่ท่านต้องการได้มันจะมาได้มันจะเป็นคนอื่นแล้วไปทำหลังนะครับฉะนั้น
ข้าวโพดที่มาจากไร่ที่มีการเผา ต้องเริ่มจากตรงนี้ครับ ดังนั้นนี่คือการต่อสู้กับกลุ่มทุน
ก็ขอทุกท่าน
ที่เอารัดเอาเปรียบประชาชนเอากำไร
เตรียมเอกสารพร้อมนะครับห้ามมือขาดห้ามมือขาดตกบกพร่องเนอะนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญขนาดเลยนะครับ
นะครับเข้ากระเป๋าตัวเองเอาความเดือดร้อน ให้กับ ประชาชนทั่วไป